สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับ วันนี้ วันพุธ ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม วันนี้ เที่ยวแรก ได้จากสี่มุมเมืองครับผม ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปตอนเช้าให้ดูครับผม ได้จากสี่มุมเมืองมาที่ ราชมงคลธัญญะคลองหกนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศการจราจรทางธัญญะคลองหกนะครับหลังมอ อันนี้อยู่เลียบคลองนะครับผม จะมุ่งหน้าไปนู่นละครับคลองหลวง เพราะว่าเส้นธัญญะรถติดมาก ติดจนแบบไม่ขยับครับเราต้องเลี่ยง สวัสดียามเช้าทุกๆคนนะครับ ใครรับชมอยู่จังหวัดไหน อำเภออะไร รายงานมาได้นะครับว่าสภาพบรรยากาศ ที่นั่นเป็นอย่างไรพูดคุยพูดจากันได้ครับผม สำหรับวันนี้ขาเลาะ Channel นี่ครับ มาเลาะอยู่คลองหกครับคลองหกธัญญะ ราชมงคลธัญญะคลองหก นะครับ เลาะอยู่เส้นหลังคลองนะครับผม เที่ยวแรก หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมเที่ยวแรก ซื้อกาแฟเสร็จ กาแฟกับข้าวนั่งกินข้าวกับกาแฟเสร็จเรียบร้อยอ้าวพี่ไปราชมงคลธัญญะหน่อย เที่ยวแรกครับ เที่ยวแรกแหกหมาน ก็เลยได้มาส่งน้องนักศึกษาที่ราชมงคลครับผม <coughs> บรรยากาศก็นี่ครับ การจราจรก็โล่งๆ ท้องฟ้าก็ มีเมฆ ต่ำนะครับผม คิดว่าวันนี้คงจะไม่รอดอีกเช่นเคย ถ่ายให้ชมบรรยากาศครับ อาจจะลายตาหน่อยนะครับผม ไม่มีที่จับกล้องครับผม ท่านใด จะเรียกใช้บริการแท็กซี่สายลุยนะครับผม แท็กซี่สายลุยตอบโจทย์ทุกการเดินทาง บริการออกต่างจังหวัดหรือต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพนะครับผม บริการไปทำธุระต่างๆหรือว่าไปเที่ยวหรือว่านำเที่ยวนะครับผม ติดต่อมาได้เลยครับสายตรงครับ ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง สี่ สาม แปด แปด ศูนย์ ชื่อนี้การันตีความปลอดภัยอย่างแน่นอน เพราะว่าเราคือสายบริการครับผม ขับรถทางไกลได้ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่นะครับผม จุด พิกัดรถอยู่ดอนเมืองครับใกล้ๆสนามบินดอนเมืองถนนสงประภากรุงเทพ ใครสนใจเรียกใช้บริการได้เลยครับ นี่เขาเรียกทางลัด โอ้เมื่อก่อนเปี่ยวมาก เดี๋ยวนี้รถเยอะครับ ให้ชมบรรยากาศ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกับช่องขาเลาะ Channel ครับผม ขาเลาะ Channel นะครับผม หาผู้ร่วมเดินทางไปด้วยครับผม สู่ทะยาน หนึ่งพัน คนนะครับผม ขาดเหลืออีก สี่ร้อย สี่ร้อย สี่ร้อยสอง คนบ้างครับ <laughs> ไม่ได้ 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 <coughs> หาผู้ร่วมเดินทางอีก สี่ร้อยสอง คน จะบรรลุเป้าหมายนะครับผม ทำไปเรื่อยๆครับผม ทำไปเรื่อยๆ ว่างก็ถ่าย เพราะว่าผมขับรถครับผม ขับรถ หาเงินครับผม มีเวลาว่างก็จะถ่ายครับ ไม่มีเวลาก็ไม่ได้ถ่ายครับผม ครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามด้วยครับ ถ้าครบพันคนนะครับ ที่ ได้พูดลั่นวาจาไว้นะครับผม ถ้าครบพันคน บริการส่งฟรี อ่า บริการส่งฟรีเลยครับผม ต่างจังหวัดหนึ่งท่าน อ่า จังหวัดไหนก็ได้ครับผม มาเลย บริการส่งฟรีครับผม ต่างจังหวัดหนึ่งท่าน ถ้าครบ หนึ่งพัน คนนะครับผม อ่า เรามาลุ้นกันครับว่าจะครบตอนไหน ครับ ช่วงนี้ก็กล่าวสวัสดีก่อนนะครับ ขอบคุณครับ